พี่น้องเส้นแซ่บน,นำกันเส้นแซ่บน,นำกันมืะหนี่ฝรั่งค้างหัวใหญ่ๆนี่โอ้โฮอนไลน์พี่น้องฮอนไลน์ปสกินแล้วได้นอกนั่งฮอนทหมืนั้นเส้นตั้งหากมาเลยพี่น้องเส้นตั้งหากมาเลยอืมเหนียวไ,ไหมไล่ก่อนนยอืมบะหมี่เส้นแซ่บนำกันซ้อนแซ่บขาแซ่บเลย